องสาม
ส่งนั้นไปให้เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพา
อ้าว
ไปเที่ยวนะคะ เราวางแผนไว้เยอะเลย จะไปจันทบุรี จะไประยอง
ตรวจ ATK เรียบร้อยนะกลับมาต้องตรวจใหม่
ตอนนี้กำลังออกเดินทาง ขึ้นทางด่วนนะคะ เรามามีสมาชิกนะคะ
ทางด่วน
คุณพี่มาโนดนะคะ วันนี้ผู้พัน
ท่านในพ้น
พูดในท่านในพลไม่ใช่ในพันไปโทษเขา
มันลดตำแหน่ง
วันนี้ ได้คนขับรถบรรดาลศักดิ์นะคะ ในพลมาโนดนะคะ พร้อมด้วยสีภรรยาค่ะ คุณป้าต้อมค่ะ
เป็นสีแล้วเหรอ
คุณป้าต้อมนะคะ แล้วก็มือถ่ายค่ะน้องมินดี้โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะเก็บบรรยากาศไปฝากคุณผู้ฟังนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างเดินทาง
คุณผู้ชมสิ
อ๋อคุณผู้ฟังกำลังจัดรายการวิทยุนะคะ
คุณผู้ฟังวิทยุ
คุณผู้ฟังตอนนี้ 8:45 น.ค่ะ ทุกคนตรวจ ATK เรียบร้อยนะคะ พร้อมไป
<laughs> เริ่มเลย
เอาละค่ะ เราก็มาทานอาหารกลางวันนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรก่
นี่ไง
ร้านหมูชั่วโมงใจดี
อนจะเข้าโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารเพราะว่าโรงแรมให้เราเช็คอินบ่าย 2นะคะ วันนี้เราก็สั่งข้าวผัดทะเลกัน นะคะคนละหนึ่งจาน เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยจัดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ
เย็นกระดูกโรงแรม
ตอนนี้เรา ทานขนมกันก่อนนะคะมาทะเลก็ต้องทานทะเลถูกไหมคะเอาล่ะเดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนนะคะ
<laughs>
ค่ะ ค่ะถึงที่พักแล้ว New Tower Resort นะคะ อยู่ที่หาดเจ้าหลาว เราก็เลือกบ้านเป็นหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างในกันเลย
โอ้โหไปไป
ค่ะ นะคะ อากาศตอนนี้ก็จะร้อนนะคะ อันนี้เขาจะมีห้องรับแขกให้ นี่นะคะ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
อือฮึ
ใน บ้านพักนี้นะคะ จะมี2ห้องนอนป่ะพาไปดูกัน อันนี้ก็อยู่ในโซนน้ำชากาแฟนะคะเขาก็มีตู้เย็นมีทีวี ให้ อ้าว คนนี้เขาเข้าห้องไปก่อนแล้ว
เขาจะนอน
ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นเรามาดูอีกห้องกัน อันนี้มี2ห้องนอน ห้องนอนนี้เตียงคู่ค่ะ
แกถ่ายแล้ว
อันนี้มีในโซนของ ที่ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
เอ้า
เราเช่าบ้านเป็นหลังเลย
นี่
อืม
หลังนี้ 3,000 บาทค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวก มีน้ำมูลนะคะ นี่เลย นี่นะคะก็กระทัดรัดนะคะ เราไปดูห้องนอนกัน มันมี2ห้องนอน สำหรับเรา2คนแม่ลูกเราเลือกห้องนี้ค่ะ นี่เลย เตียงเดียวค่ะ ส่วน2คนนั้นเขาเตียงคู่นะคะ ติด โอเค แนะนำแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดูว่าจะพาไปไหนกันต่อค่ะ
เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พามาชมนะคะเขาชื่อว่าโบสถ์สีน้ำเงิน ชื่อเต็มๆเขาชื่อวัด ป่าแขมใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงจะพาไปดูข้างหน้า
วัดปากน้ำแขมหนู
อะไรหนูสักอย่างนะ ตรงนี้โบสถ์สวยงามมากเลยระฆัง สวยนะคะสวยงาม อันนี้ภายในบริเวณนะคะเขาก็จะมีร้านค้า
ไม่ต้องอยู่ใกล้นิดนึง
จ้ะ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะ เดี๋ยวขอ เรียกพลังก่อนนะคะพอดูท่า ใช้ การเดินขึ้นอยู่นะคะ
อืม
เราก็มาทีมเราค่ะนุ่นเลยค่ะสองท่านทีมของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมกัน
ไป
ค่ะเชิญค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างใน โบสถ์กันนะคะโบสถ์สีน้ำเงินมีอะไรให้ชมบ้าง
อืม
ตามมาค่ะ ตอนนี้เรามาก็ 4:30นะคะแดดร่มลมตกพอดีเลย ค่ะตอนนี้คงจะมีการบูรณะวัดอยู่ เชิญค่ะ ดูนี่นะคะ ของ พระเจ้า แล้วก็มี พระรูปผม ที่เรียกว่า สถานที่ต่อไปนะคะพามานี่เลยค่ะ เจดีย์บ้านหัวแหลมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเจดีย์กลางน้ำนะคะเลยจุดชมวิวเนินนางพญามานิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไป เดินเข้าไปกันค่ะ มา ค่ะตอนนี้พามาชมที่เจดีย์กลางน้ำจังหวัดจันทบุรีนะคะ ค่ะพา
ในเจดี
เจดีย์อยู่ตรงนู้นค่ะขาวๆเราใช้เวลาเดินมานิดเดียวเองนะครับ
นี่
ไม่ใช่ไกลเลยนะคะสามารถเดินเข้ามาได้แล้วก็จอดรถด้านหน้านี่เองค่ะ
อืม
เดินนิดเดียวค่ะไปดูกันใกล้ๆนะคะค่ะตามมาค่ะ
ไป
ตรงนี้ก็เป็นโขดหินนะคะ มีพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน จะพาไปเสียวโคตร ตามมาค่ะ อันนี้ก็คือประวัตินะคะ ประวัติของ ไม้ไหว้เจดีย์กลางน้ำเป็นสะพานแห่งศรัทธาที่เขาชาวบ้านเขาทำกันนะคะเขาสร้างมา ตั้งแต่ปี 60 ค่ะเพิ่งสร้างเร็วๆเนี้ย
อืม
นี่เลยค่ะ นี่เลย
อืม
โอเคค่ะไปกันต่อค่ะ วันนี้เราจะไปถึงเจดีย์กลางน้ำ หรือว่าเราจะเดินไปไม่ถึงนะคะ
<laughs> เดินไปถึงก็จะยากไปนิดนึงนะ
เราก็จะมา สักการะกันนะคะ มาสักการะ จุดต่อไปที่พากันมานะคะ จุดชมวิวเนินนางพญาค่ะอันนี้ด้านหน้านี้ก็คือเนิน เห็นไหมคะเนิน แล้วก็เราจะเดินเข้าไปข้างบนเราก็จะเห็นวิวของจังหวัดเลยนะคะ อันนี้เราก็ ทะเลน้ำสดชื่นตอนนี้เรามาเนี่ย ก็
ตอนนี้คือกี่โมง
เกือบจะ6 โมงแล้วนะคะบรรยากาศกำลังดีเลย มองหาค่ะ จุดนี้ก็ใกล้กับเจดีย์กลางน้ำนะคะนิดเดียวถ้ามาที่เจดีย์กลางน้ำก็อย่าลืมมาแวะที่ จุดชม วิวเนินนางพญานี้ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ1 ทุ่มแล้วนะคะ เราก็สั่งอาหารที่ของทางโรงแรมเขามาส่งให้ มื้อนี้ขอบคุณลุงตู่นะคะ
600ค่ะ
กับคูปอง ค่าอาหาร600 บาทนะคะ
พรุ่งนี้ 1,200นะคะ
เราก็สั่งไข่เจียวปูมานะคะ
ปูนิ่ม
ต้มยำน้ำใส
ปูนิ่ม
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่แล้วเราก็แวะซื้อปลาหมึกมา
ปลาหมึก
เราก็ทานข้าวกัน
ปลาหมึกดิ้นในปากเลยบางที
ที่พักนะคะ โอเคค่ะ ก็ถูกใจเลยค่ะ
หนาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เปลี่ยน
ตั้งใจจะตื่นเช้าๆนะคะ จะไปเก็บบรรยากาศที่ชายทะเลมาฝากนะคะ
เขาพูด YouTube เขาจะเอา YouTube เหรอ
เดี๋ยวเชิญติดตามกันตอนนี้ขอรับประทานก่อนนะคะ โอเคค่ะ เช้าวันที่2นะคะกับ
เดี๋ยว
จันทบุรี ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงแรมนะคะ เมื่อคืนหลับสบายนะคะ ก็ เช้านี้ตั้งใจจะมาเล่นน้ำปรากฏว่าน้ำขึ้นค่ะ จะพาไปนั่งชิงช้าก็ไม่ได้แล้วค่ะน้ำขึ้นค่ะ เราก็ได้แค่ดูบรรยากาศนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเช้ากัน ของทางโรงแรมนะคะ เขาก็เปิดให้รับประทาน 6:30 ถึง 9 โมง แล้ววันนี้จะพาเที่ยวหลายที่คอยติดตามกันนะคะ
สามเริ่ม
เช้าวันที่2นะคะของจันทบุรี วันนี้เรามาที่ร้านของฝากนะคะ ของฝากมากมายเลย เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากเพื่อนๆที่ลำปางค่ะ
แล้วตอนเราขอฝากมันอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับ
ร้านของฝากนะคะ จะอยู่แถว พยูนทะเลเล่นน้ำเราก็เช็คเอาท์จาก โรงแรม New Travel Resort เรียบร้อยแล้วอ่ะพาไปดูกัน อันนี้ อะไรเอ่ยกะปิ เดี๋ยว เราต้องใช้ตัวช่วยนะคะ
มองไม่เห็น
เห็นไหมคะ
กลับด้าน
กลับด้านนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะคะเพราะว่ามองไม่เห็นค่ะ เรามาดูหน่อยสิ อันนี้คือ กะปิ เคยกุ้งแท้ เป็นแบบนี้ เอาขนาดนี้ก็พอไหม มา
อืม
หนูมีลังไหมจ๊ะ ลังเนาะเดี๋ยวป้าซื้อหลายอย่างลังกระดาษมีไหม
มีลังใส่ไหม
เดี๋ยวหนูใส่ลังให้ป้า
ครึ่งโลพอดีเนี่ย
หนึ่งอย่างค่ะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
อะไรอีกคะตรงนั้นมีอะไร
อืม เส้นจันทร์
จากสด ก็คือ เส้นจันทร์มา เอาเส้นจันทร์ไป อย่างนี้ อันนี้คือ ปรุงสำเร็จ ไปดูหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เอานี้ไปเลย ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้แม่ช้อปปิ้งต่อก่อน
ช้อปปิ้งต่อก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันค่ะ
โอเคเริ่มเลย
ค่ะวันนี้พามาชมสวนทุเรียนค่ะน้องปันปันอยู่ไหนคะ น้องปันปันคุณพ่อคุณแม่เจ้าของสวน
ทายาทเจ้าของสวนทุเรียน
ทายาทนี่นะคะ100 ล้านเลยค่ะ
100 ล้าน
10 ไร่
10 ไร่
หมอนทองค่ะอันนี้เสียดายมากเลยร่วง ตอนนี้ก็เริ่มออกนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าก็คงจะแก่ปะ ไปดูข้างในกันค่ะ
ไป
ครั้งแรกในชีวิตค่ะได้เห็น
แม่เดินสิแม่เดินสิ
ต้นทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ปินยี่โปรโมทให้ก่อน
ครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ได้เห็นต้นทุเรียนค่ะ
ต้นอะไรมาก่อนต้นทุเรียน
ออกกำลังออกแล้วไป
อ๋อลองกองนี่ไงต้องไม่เคยเห็นได้ไง
โอ้ นอกจากทุเรียนแล้วเรายังมีลองกองนะ
ไหนอะ
ลองกองยังไม่ออก
คะเนี่ย ลองกองยังไม่ออกนั่นนั่นกำลัง
ไหนอะอ๋อ
เห็นไหมคะ ลองกองเห็นไหม นะกำลังออกเลย
มองในกล้องมันเห็นไหมเนี่ย
เป็นไงมั่ง
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ทุเรียนเห็นไหมเห็นไหมคะเนี่ย หมอนทองของแท้ค่ะจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าเราจะได้ชิมกันค่ะ
เดอะแก๊ง
ในพื้นที่10 ไร่ของแม่เลี้ยงปันปันค่ะ ตามมา
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาเริ่มยัง
เพิ่มแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนอกจากมีทุเรียนแล้วยังมีอะไรอีกนะคะพ่อ
มีมังคุดมีลองกอง
มีมังคุดมีมังคุดมีลองกองพื้นที่10 ไร่
ขนุน
ขนุนด้วย
ขนุนด้วย
3-4 คนได้
กล้วยเห็นกล้วย
3-4 คนนะ
เนาะ
อัดยัง
อันนี้ปูนะคะ
วันนี้นะคะมาที่ร้านครูนก
แล้วก็อะไรนะอยากกินในหอมหมกปู
ห่อหมกปูอร่อยมาก
ขนมจีนปูนะคะเขาขึ้นชื่อมากนะคะ
อันนี้หนึ่งเนาะ 250นะ
เดี๋
แล้วก็ปอเปี๊ยะปู
ยวนะคะอร่อยยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนี่คนจะเป็นเจ้าของร้านนะคะเนี่ย มารับออเดอร์อัดคลิปให้หน่อยเนาะ
มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้สั่งอะไรไปแล้วบ้างนะคะ
โอเค
ยาปูชุด 250
น้ำยาปูชุดหนึ่ง
ชุดปกติมันคือกี่คนนะคะ
ชุด3 ถึง 4คนเลยอันเนี้ย
อ๋อโอเค
พอดีเลย
ได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
อ่ะ
แล้วป้าสั่งปอกเปี๊ยะ
มีห่อหมกมีปลาเปี๊ยะ
ห่อหมก โอเค
เอาแล้วแม่โอเคแล้ว
เอาน้ำอะไรล่ะคะน้ำส้มไหม
แม่เอาน้ำโค้กอะน้ำโค้กเป็นขวดน้อยๆ
มีเป๊ปซี่
เออนั่นอะเป๊ปซี่
เนี่ยกินของที่ของ
เป๊ปซี่กี่ขวดคะ
ขวดน้อยขวดเดียวจ้า
ผมเอาน้ำเย็นขวดหนึ่งไม่ใส่น้ำแข็ง
พามาที่สนามสมเด็จพระเจ้าตากนะคะ
อ๋อน้ำ
ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่ต่อเรือ เขาเรียกว่าอะไรนะอู่ต่อเรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเดี๋ยวยังไงเราไปดูป้ายกันนะ ที่นี่ก็เป็นที่ ประดิษฐานนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในก่อน ดูด้านใน มหาราชนะคะเรายังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็ออกจากตัวเมืองมาประมาณ7 กิโลเมตรค่ะเราก็มาถึงนี่ที่นี่เดิมเป็นอู่ต่อเรือนะคะเราดูด้านนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปดูอู่ต่อเรือกัน นี่นะคะมันก็มีดาบจำลอง โดยมี ดาบจำลองเสียงเข้าไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือดาบ ถ้าไม่มีดาบพวกมันจะอยู่ที่กัน
อืม
ต้องขอขอบคุณนะคะพระเจ้าตากที่ทำให้ไทยเราเป็นอย่างนี้นะคะเอาละเดี๋ยวพาไปสักการะด้านบนกัน
สองสาม
โอเค ตอนนี้พาขึ้นมานะคะสักการะองค์ รูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะนอกจากจะมีพระแก้วมรกตนะคะก็ยังมี รูปปั้นนะคะของ สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ยังมีกิจกรรมนะคะให้ทำอีกหนึ่งอย่าง เชิญไปดูน้องปันปันที่กิจกรรมที่ว่านี่คืออะไร
ขี้เกียจลุก
นี่คืออะไรเอ่ยอธิษฐาน ยกช้างเสี่ยงทายนะคะเรามาดูกันที่อธิษฐานเรื่องอะไรเชิญไปเลยค่ะ เป็นไรที่ไหน
อันไหน
มีหลายที่นะหนูไม่รู้ว่าแม่ไปฟังตรงไหน
อ๋อไม่รู้
อันนี้คือ ดั้งเดิมคืออู่ต่อเรือที่เขายก
โอเค
ไอ้กันช้าง
ไม่รู้หรอก
ไม่เจอต่อเรือ
เออ
จะมีแต่เจ้าอยู่ที่ศูนย์กลางอ่ะตั้งขึ้นมาจากเจ้าเรือ
โอ้โหทำไมอันนั้นมันพังไปหมดแล้ว
เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อันนี้ยกเลย
เออ
ยุบเพราะว่าอันนี้มันเป็นไม้
เหรอ อ่ะ
มาที่โบสถ์คริสต์กันนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ของ ศาสนาคริสต์เดี๋ยวเรามาดูชื่อเต็มๆกันค่ะ วัดทามารีอานะคะเรายังอยู่
วัดเหรอวันนะ วันทา
อ๋อ วันทามารีอา เรายังอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเราไปดูบรรยากาศกัน เสียดายมากเลยค่ะ เรามาช่วงเนี้ย 10 ถึง 17 ด้านใน โบสถ์ปิดนะคะ เราก็เลย พาชมได้แต่เพียง ด้านนอกค่ะ ค่ะทีมเราค่ะ เรามากัน 2 4 6 คนนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันต่อค่ะ มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นเรามาที่ร้านชื่อว่าครัวลุงเชยสระเอชอช้างยอยักษ์นะคะ ก็คือว่าเราต้องขอบคุณลุงตู่อีกแล้วมื้อนี้ให้คูปองมา เราเปิดโรงแรมของฮอปอิน2ห้อง ก็ได้คูปองมาห้องละ600 บาท ตอนนี้เรากำลังรออาหาร ก็ มาตามคำแนะนำค่ะ ของน้องปันปันบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะ ต้องลองมาชิมเอง เดี๋ยวสักครู่มาดูอาหารที่เราสั่งกันค่ะ ค่ะ มาร้านนี้นะคะ รอนิดหนึ่งใจเย็นๆลูกค้าเขาเยอะ เราเข้ามา6 โมงเย็น ตอนนี้ได้อาหารก็ประมาณ6:30นะคะ ตอนนี้อาหารทยอยมาแล้ว ยังขาดหนูขาดอะไรกับผัดกะปิอย่างเนี่ย โอเคขาดอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มรับประทานกัน มาดูเมนูอาหารกันนะคะ อันนี้หมูชมวงค่ะ หมูชมวง มาจันทบุรีนะคะ ต้องทานเลยเป็น signature ของเขาเลยหมูชมวง ต่อไปค่ะ หลนปูค่ะ หลนปูนี่
เยอะ ถึงแกง
มันก็จะคล้ายๆหลนเต้าเจี้ยวนะคะแต่หลนปู อันนี้หอยจ้อค่ะ
ถึงจะปู
จ้อปูนะคะ แล้วก็มีผักแก้ม ตอนนี้อาหารเราขาดหนึ่งอย่าง กุ้งผัดสตอนะคะผัดกะปิสตอ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมากันครบ แล้วก็เราจะเริ่มรับประทาน ถ้ามาร้านนี้แนะนำให้มาก่อน6 โมงเย็นนะคะ แป๊บเดียวร้านเต็มแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจะใช้บริการกลับบ้านกันเยอะเลยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวยังไงต้องขอตัวรับประทานก่อนนะคะ
เป๊กดีจังเลย
ค่ะ เช้านี่นะคะเรามาทานอาหารเช้าร้านข้าวแกงเจ๊น้องนะคะ ตกใจมากกับราคาอาหารอร่อยค่ะเมื่อเช้าลืมถ่ายให้ดูทานผัดฟักทองกับหมูทอดไป ตอนให้เขามาคิดเงิน 25 บาทตกใจมากเลยค่ะ เชียร์นะคะร้านเนี้ยถ้ามาจันทบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับโรงแรมฮอปอินค่ะ มารับประทานข้าวแกงกัน ราคาถูกแล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะ วันนี้ก็มากันที่อำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยองพากันมาที่ สุนทรภู่นะคะ ที่ตั้งรูปปั้นของสุนทรภู่ อยู่ที่อำเภอแกลงเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของกวี เช่นค่ะ
อืม
ค่ะไปที่ อนุสาวรีย์
การตะเวนไหว้นะครับแล้วกล่าวตามป้ายจบก็ขอพรได้เลย
สุนทรภู่กันนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ แดดร้อนมากตอนนี้ร่มเย็นแล้วนะคะก็เป็น อากาศที่ดีเลยค่ะเรามาสักการะค่ะ อันนี้ก็คือรูปปั้นพระอภัยมณีนะคะ ก็เป็นหนึ่งบทกวีที่ท่านสุนทรภู่ได้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดังมาก มองขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะเห็นรูปปั้นของ สุนทรภู่ ที่บ้านเกิดของท่านนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ทำ เดี๋ยวขอสัก
แม่พิมพ์
เข้ามาสู่ แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 11:42 น.เริ่มหิวค่ะ พามาทานอาหารนะคะ นี่เลย ร้านน้องหนึ่งซีฟู้ดนะคะติด หาดติดชายทะเลเลยนะคะ ตอนนี้เรารอกับข้าว สั่งกับข้าวแล้ว เดี๋ยววันนี้เรา สั่งอาหารมามีข้าวผัดปู มีส้มตำปู มีแกงส้มนะคะ แล้วก็มีทอดมัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอาหารนะคะ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ก็ชื่นใจนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาหลายจังหวัดมากมาย ร้านอาหารย่านนี้นะคะ รู้สึกว่า คึกคักเลยนะคะ ยังไงยังมีเวลานะคะ วันนี้วันที่ 13 แล้ว มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวทั่วไทยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปต่อที่ไหน เชิญติดตามค่ะ อ้าว วันนี้ที่ระยองนะคะ เช้านี้ตอนนี้8 โมงเช้าเดี๋ยววันนี้คงจะต้องปิดทริปเที่ยวของเราแล้วนะคะเมื่อเช้าตื่นมาก็ประมาณ6 โมงแล้วตอนนี้นะคะอาทิตย์ก็เริ่มลงน้ำขึ้นแล้วนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนมาเริ่มเล่นน้ำทะเลกันแล้วนะคะ น้ำทะเลที่นี่ก็จัดว่าสะอาดนะคะ ก็แนะนำมาเที่ยวกันบรรยากาศสดชื่นสดชื่นลาไปก่อนนะคะ แล้ววันหลังไปเที่ยวที่ไหน ก็จะนำมาฝากค่ะ บาย